สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว S H Figuarts The Amazing Spider-Man ครั้งนี้เรากลับมาอยู่กับของในไลน์ S H Figuarts นะครับหลังจากคราวก่อนผมได้รีวิว S H Figuarts Friendly Neighborhood Spider-Man ไปนะครับ ครั้งนี้ก็มาถึงคิวของ The Amazing Spider-Man หรือก็คือ Spider-Man เวอร์ชัน Andrew Garfield กันบ้างนะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะล้อเล่นมากๆเลยนะครับ มาเริ่มดูที่หน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องนี้เขาก็ทำมาเป็น window แบบนี้นะครับ สามารถส่องตัวสินค้าด้านในได้นะฮะ และตรงมุมกล่องนี้ก็จะเป็นรูปของตัว Amazing Spider-Man อยู่แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์แมงมุมของ Amazing Spider-Man แล้วก็โลโก้หนัง Spider-Man No Way Home กับชื่อ The Amazing Spider-Man ส่วนหน้าข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษเขียนไว้นะว่า The Amazing Spider-Man พร้อมกับรูปของตัว figure ที่ action อยู่แบบนี้ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปตัวอย่าง action ของตัว figure นะครับ ว่าสามารถขยับ pose ท่าอะไรได้ประมาณไหนบ้างนะครับ และพื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์แมงมุมของ Amazing Spider-Man ซึ่งด้านหลังกล่องเนี่ยเขาก็ทำออกมาในธีมที่เหมือนกับตัว Friendly Neighborhood ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่ยืนตรงอยู่แบบนี้นะฮะสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ ดีไซน์ก็จะไม่ได้ต่างกับตัวก่อนหน้ามากเท่าไหร่นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยดีกว่าว่าของข้างในจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับ ทั้ง detail แล้วก็ทรง แต่รู้สึกขัดใจอยู่อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือทำไมถึงทำขาโก่งมาขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนี่ทำออกมาได้สวยเลยนะฮะ ซึ่งเอกลักษณ์ของชุด Amazing Spider-Man ในภาคสองนี้ก็คือตาจะต้องโตๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ทำทรงออกมาได้สวยใกล้เคียงกับในหนังเลยนะฮะ สีที่ลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ จะเห็นว่าสีขาวที่ตาเนี่ยจะเป็นขาวเงาๆนิดนึงนะฮะ ซึ่งก็จะต่างจากตัว Friendly Neighborhood นะครับที่จะใช้เป็นสีเงินแบบนี้ แล้วก็จะต่างจากตัว Integrated Suit ด้วยนะครับที่จะใช้เป็นสีขาวธรรมดา ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก็ก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ และช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ สามารถโยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็จะเป็น ball joint หมุนไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ แล้วข้อศอกก็จะเป็น double joint สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ นอกจากนี้ก็ยังหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ที่ข้อมือนี่ก็จะมี detail ของเครื่องยิงใยอยู่แบบนี้ด้วยนะฮะ ละเอียดมาก ส่วนข้อมือก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ งอขึ้นงอลงได้แบบนี้ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของชุด Amazing Spider-Man ภาคสองเนี่ยก็คือสัญลักษณ์แมงมุมที่ขาจะยาวๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัว Figuarts นี่เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทั้งสีที่ลงมาก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ texture ของผ้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ ซึ่ง texture ของผ้าตรงส่วนสีแดงกับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็ทำมาต่างกันด้วยนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับ มองจากข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แมงมุมขายาวๆ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ และในส่วนช่วงขานี่นะครับเป็นจุดที่ผมรู้สึกผิดหวังที่สุดแล้วนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าขาเนี่ยเขาจะทำมาค่อนข้างโก่งนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำเป็นขาโก่งแบบนี้ เทียบกันชัดๆกับตัวที่ออกมาก่อนอย่าง Friendly Neighborhood นะฮะขาของ Friendly Neighborhood เนี่ยก็ดูปกตินะครับแต่ว่าของ Amazing เนี่ยจะเห็นว่ามันจะโค้งงออย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะส่วนจุดขยับช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ จุดขยับช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับงอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ช่วงปลายเท้าก็สามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพื้นดำเรียบๆไม่ได้มี detail อะไร เทียบขนาดกับ Robot Tamashii กันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ตัว Figuarts Spider-Man เนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ หัวของกันดั้มก็จะสูงอยู่ที่ประมาณหัวไหล่ของ Spider-Man เองนะครับ เทียบขนาดกับ Figma Spider-Man จาก The Amazing Spider-Man ภาคแรกดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ Figuarts เนี่ยก็สูงกว่า Figma นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทรงของ Figuarts เนี่ยจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ เทียบขนาดกับ S H Figuarts Friendly Neighborhood Spider-Man กับ Spider-Man Integrated Suit ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ตัวของ Amazing Spider-Man เนี่ยก็จะสูงที่สุดเลยนะครับ แล้วพอเอา Figuarts มาเทียบทั้ง สาม คนแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัว Amazing เนี่ยขาจะโก่งผิดปกตินะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆเลย เทียบขนาดกับ Amazing Spider-Man จากหนัง No Way Home ในลายของ Marvel Legends ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ฝั่ง Marvel Legends เนี่ยก็จะตัวสูงกว่านะครับ แต่ว่าทรงเนี่ย Figuarts จะเหมือนกันในหนังมากกว่านะฮะ Marvel Legends นี่จะดูล่ำๆไปหน่อยนะครับ แต่จุดที่ Marvel Legends ดูดีกว่าก็คือขาไม่โก่งนะฮะ ส่วน option part ที่ให้มานะครับก็จะมีมือแบหนึ่งคู่ มือเกาะกำแพงหนึ่งคู่ มือปล่อยหนึ่งคู่ มือยิงใยหนึ่งคู่ มือชี้นิ้วหนึ่งคู่ Effect Part ยิงใยแบบสั้นหนึ่งคู่ Effect Part ยิงใยแบบยาวหนึ่งคู่ part ใยแบบยาวสำหรับเอาไว้ทำท่าโหน ลอง pose เป็นเหมือนกับฉากเปิดของหนัง The Amazing Spider-Man ภาค สอง ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ กับฉากด้านหลังของ Spider-Man ที่กำลังทิ้งตัวลงมา พอเขาทำดีไซน์ชุดของ No Way Home มาเป็นดีไซน์แบบชุดภาค สอง แล้วเนี่ย ก็ทำให้สามารถเอามาเล่นได้ทั้งตอนที่อยู่ในหนัง Amazing ภาค สอง แล้วก็ตอนที่อยู่ในหนัง No Way Home เลยนะฮะ ลอง pose ท่าเหมือนกำลังดึงใยโหนไปข้างหน้าจะได้แบบนี้นะฮะ จุดขยับเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เอามาจัด pose ท่าต่างๆได้ค่อนข้างจะ full action เลยนะครับ pose ออกมาได้ดูอิสระแล้วก็ดูเท่มากเลยนะฮะ ลอง pose เหมือนกับว่ากำลังโหนใยอยู่กลางอากาศก็จะได้แบบนี้นะฮะ ด้วย part ใยแบบโหนที่เขาให้มานะครับ ก็สามารถเอามาทำท่า pose เหมือนกับกำลังโหนจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งได้แบบนี้นะครับ ลอง pose ท่างอตัวเกาะพื้นดูจะได้แบบนี้นะครับ จุดขยับเนี่ยทำออกมาดีมากเลยนะครับ ทั้งช่วงลำตัวแล้วก็ช่วงขานะครับ สามารถงอตัวจนเอามือมาแตะพื้นได้ แล้วก็สามารถยกขาขึ้นมานั่งยองๆแบบนี้ได้เลยนะฮะ ลอง pose เป็นฉากตอนที่ปีเตอร์กำลังพยายามกระโดดลงไปช่วยเกวนที่ตกมาจากหอนาฬิกาก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอเอามา pose ฉากนี้แล้วน้ำตาจะไหลนะครับ ลอง pose เป็นตอนที่เพิ่งออกมาจากประตูมิติ แล้วก็พยายามจะคุยกับ เอ็ม เจ แล้วก็เนทด้วยจะได้แบบนี้นะฮะ ตัว figure เนี่ยเวลายืนตรงก็จะดูขาโก่งแปลกๆนะครับ แต่ว่าพอ action ให้ยืนแบบงอขาแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะดูดีขึ้นนะ เพราะว่าจะมองไม่ค่อยออกแล้วว่าขาโก่ง ลอง pose ฉากชี้นิ้วใส่กันที่เป็นทั้งมีมแล้วก็เป็นฉากในหนังก็จะได้แบบนี้นะฮะ เสียดายมากเลยนะครับที่เขาไม่ได้ให้หัวแอนดรูว์กาฟิลมาเนี่ย ไม่อย่างนั้นก็จะทำฉากนี้ได้เหมือนกันในหนังมากกว่าเดิมนะฮะ pose เป็นซีนตอนที่กำลังกระโดดไปหาอิเล็กโตรดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอ pose ท่านี้แล้วได้ยินประโยคเด็ดลอยมาเลยนะครับ Hey Max miss you man ไง Max คิดถึงนายจังเลยอ่ะ ยามักสึไอตะกะตะโย ลอง pose เป็นตอนที่ปีเตอร์สามช่วย เอ็ม เจ ไว้ได้ก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอ pose ท่านี้แล้วเนี่ยยิ่งรู้สึกเสียดายเลยนะครับ ที่เขาไม่ได้ให้ part หัวของแอนดรูว์กาฟิลมาไม่งั้นก็จะ pose ท่านี้ออกมาได้เหมือนกันในหนังมากขึ้นไปอีกนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ S H Figuarts The Amazing Spider-Man ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกชอบมากเลยนะฮะ detail แล้วก็สีที่เขาลงมาเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก และจุดขยับนี้ก็ดีมาก สามารถ action ท่าต่างๆตามในหนังได้หมดเลยนะครับ เอามาขยับ action เล่นเนี่ยสนุกมากเลย จะมีติดข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับ อย่างแรกก็คือเขาไม่ได้ให้หัวของแอนดรูว์กาฟิลมานะครับ จากตอนแรกที่เขาจะให้มาแล้วก็เหมือนจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เขาก็เลยตัดออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขัดใจผมมากๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของทรงขานะครับที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำมาขาโก่งแบบนี้นะฮะ นอกจากสองจุดนี้เนี่ยที่เหลือทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เรื่องของขาโก่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ยืนตรงๆเนี่ยมันก็จะมองไม่ค่อยออกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งโชว์ในตู้ก็คงจะต้องตั้งท่า action นิดนึงนะครับสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาให้หัวของแอนดรูว์กาฟิลมาแล้วก็ทำขาให้ตรงเหมือนปกติเนี่ย ผมจะให้ สิบ เต็มเลยนะครับ เพราะนอกจากข้อเสียหลักๆ สอง จุดนี้เนี่ยก็ไม่มีจุดอื่นแล้วนะครับ ถือว่าเป็น Figuarts อีกตัวนี้ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ใครที่มี S H Figuarts Friendly Neighborhood Spider-Man กับ Spider-Man Integrated Suit อยู่แล้วเนี่ย ผมว่ายังไงก็ต้องห้ามพลาด Amazing Spider-Man ตัวนี้เลยนะครับ แล้วยิ่งสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของหนัง The Amazing Spider-Man นะฮะ ก็ไม่ต้องไปตามเก็บตัวเก่าที่ราคามันขึ้นไปแล้ว มาเก็บ Figuarts แทนได้เลยนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว S H Figuarts The Amazing Spider-Man ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับหนัง Spider-Man ทั้งภาค The Amazing Spider-Man แล้วก็ภาค Spider-Man No Way Home ใครชอบภาคไหนฉากไหนกันบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆนี่ก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ